บ่ทันกินอยู่ มาแล้วพี่นางบัดนี้
อืม ดูปากดูปาก เต็มกระพุ้งแก้มเลย
อืม
เปื่อยปะ
สวย
อื้อหือ
มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า สมกับคำว่าเชฟแซมอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง ขึ้นชื่อว่าเชฟบ่ได้หนีจากหน้าเตาจักเทื่อดอกค่ะพี่น้องคะ มาเด้อค่ะมื้อนี้เชฟแซมนำเสนอเมนูย่างหน้ากากหมูจ้ะ ก็จะมีหู มีจมูกนะคะพี่น้องคะ มาเด้อมากินนำกันค่ะ อันนี้อุ๋งอิ๋งเป็นคนหมักจ้ะ เชฟแซมเลาก็บอกว่าเอ้า เจ้าลองหมักเบิ่งดูว่าซั้น อุ๋งอิ๋งก็หมักไปรอบหนึ่งจ้ะ หลังจากที่ย่างเสร็จแล้ว ก็เอาไปให้พ่อกินนำอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เอาไปให้พ่อชาญกินเอิ้นวินมอเตอร์ไซค์มา ให้เพิ่นเอาไปให้พ่อชาญกินค่ะ เลาว่าแซ่บแซ่บพะนะ หอมหอมจ้ะพี่น้อง เมนูนี้ก็จะเป็นกับข้าวก็ได้ เป็นกับแกล้มก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ส่วนสายจวดสายดื่มก็สิเป็นกับแกล้มซะส่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ หอมจ้ะ ย่างอยู่นี่หอมฮอดหนองบัวลำภู หอมฮอดอุดรธานีพู้นล่ะค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ ปื๊ด เดือดบุบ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 เลยจ้า การเป็นครีเอเตอร์เรานี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องสร้างสรรค์รังสรรค์คลิปให้มีความน่าตื่นเต้นน่าสนใจ ให้มีความหอมความแซ่บเป็นตาเบิ่งเป็นตาจวดเป็นตาม่วนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สานสัมพันธ์กับหมู่กับพวก ให้มีความ เหนียวแน่นกัน เห็นบ่ระบบเพิ่นแจ้งมาว่าให้สานสัมพันธ์กันให้มีความแน่นแฟ้นนั่นล่ะค่ะ อย่าพากันแตกคอกันค่ะ เวลาเป็นเพื่อนกัน เขาอยู่บ้านเดียวกัน กินข้าวหม้อเดียวกันก็ให้รักกันจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะ อันนี้เอามาซอยแล้วค่ะพี่น้อง ซอยแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้น้องชายมายามอ้าย คิดฮอดอ้ายหลายว่าซั้นค่ะ ครอบครัวเดียวกัน อยู่ไกลปานใดก็มาหากันคือเก่าล่ะพี่น้องคะ คิดฮอดกันค่ะ โอ้ย ซะแม่นเป็นตาหยาบให้ โอ๊ตบอกว่า อู้ย มีดก็บ่เข้าว่าซั้น อันนี้เป็นหน้ากากที่เชฟแซมเลาย่าง ทั้งหน้าเลยเด้อค่ะ ทั้งหมดเลยเลาบ่ได้หั่น บัดนี้เลาสิสับ เขียงก็สู้ชีวิตคักเด้อพี่น้องจ๋า เขียงเหลือครึ่งเดียวจ้า นี่เลาก็สิแบ่งครึ่งแล้วเลาสิเอาไปย่างอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน หลังจากนั้นเลาก็ว่าไสเบิ่งดูว่าซั้น โทรหาย่าตีกันน่าว่าซั้น คิดฮอด ไปรายงานว่าน้องชายเพิ่นมาหาจ้า เมนูนี้น้องโอ๊ตเฮ็ดมาเด้อค่ะพี่น้อง เป็นไก่ใต้น้ำเนาะ เลาว่าไก่สามพันปีค่ะพี่น้อง อู้ย ต้มเบิดสามถ่านสามเตาว่าซั้น เฮ็ดมาให้อ้ายกิน แซ่บแซ่บจ้า แต่ว่าอยากหยาบแหน่จักหน่อย โอ๊ตว่าไก่สามพันปีว่าซั้น อ้ายเลยซิมเบิ่ง อื้อ นั่น เทิงหยอกเทิงซิมเด้อพี่น้อง อื้อ ไคอยู่บ่ลวกปาก ถูกปากเลาอยู่ดอก เป็นกับแกล้มชั้นดี เอ้า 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 อื้ ร่อนเลย เพราะว่าสามเตา โอ๊ตว่าสามเตาจั่งได้กินว่าซั้นพี่น้อง ต้มตั้งแต่สิบโมงเช้าจนว่าฮอดสี่โมงแลง ระหว่างพากย์อยู่นี่อุ๋งอิ๋งก็น้ำลายไหลพี่น้องคะ มาเด้อค่ะ มากินไก่ใต้น้ำนำกันเด้อ นี่ล่ะค่ะ มิตรภาพพี่น้องกัน อยู่ไสก็นำมาหากันฮักกันคือเก่าค่ะ